มาอยู่กันที่จังหวัดภูเก็ตรีวิวโรงแรมเลยละกัน สวัสดีทุกคนตอนนี้กานต์ก็มาอยู่กันที่จังหวัดภูเก็ตแล้วนะจ๊ะซึ่งก็ <laughs> ดูไม่ออกเนาะเพราะอยู่บนรถหลายคนอาจจะคิดว่าการมาภูเก็ตเนี่ยจะต้องมาวันเดียวแล้วกลับใช่ไหม ผิดจ้าวันนี้ที่ฉันมานอนค้างแล้วนะจ๊ะ ถ้าใครได้ดูภูเก็ตรอบที่แล้วเนี่ยก็เคยพูดเอาไว้ว่าจะมานอนค้างคืนที่ภูเก็ตให้ได้ มารอบนี้มานอนค้างแล้วนะทุกคนไหนๆก็มานอนค้างใช่ไหมก็จะเป็นการรีวิวโรงแรมเลยละกันสำหรับคืนนี้นะทุกคนกานต์ก็จะไปรีวิวโรงแรมที่ชื่อว่า Hotel Indigo Phuket Pathong นะทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงแรมเลยดีกว่าไป ตอนนี้ก็มาถึงโรงแรมอินดิโก้ป่าตองภูเก็ตแล้วนะทุกคนก็ อยู่ตรงล็อบบี้พอดีเลยกำลังรอเช็คอินนะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศล็อบบี้ของเขานะทุกคน หมุนๆเลยทีเดียว นะ เขาก็มีเป็น welcome drink ให้ด้วยนะทุกคน น่าจะเป็นน้ำอัญชัน สดชื่นดี โอเคทุกคนก็ได้ห้องแล้วนะคะเข้ามาจากประตูด้านหลังตรงนี้เลยนะทุกคนก็จะ เจอกับ ตู้เสื้อผ้านะทุกคนเขาก็ออกแบบมาค่อนข้างแปลกใหม่เลยนะแล้วก็ดูชุดคลุมเขานะแบบว่า แปลกตาทีเดียวแต่ก็เห็นอย่างนี้นะทุกคนเขาก็ให้มาครบนะพวกแบบนี่ พวก ที่รีดผ้าอะไรพวกนี้ผ้าเช็ดตรงเช็ดตัวร่มอะไรพวกเนี้ยแล้วเกะตู้เซฟอะไรพวกเนี้ยนะแล้วก็ อ๋อที่ไดร์ผมของเขาก็มีให้อยู่ทางด้านนี้นะทุกคนแล้วก็อันสุดท้ายนะคะ ก็มี slipper ให้นะแล้วก็ที่ใส่รองเท้าให้ด้วยนะคะจากตู้เสื้อผ้าตรงนี้นะคะทุกคนก็คือถัดมาก็คือจะเป็นห้องน้ำเลยนะ ดูจากการออกแบบก็คือกระจก ล้างมืออะไรต่างๆนะก็ค่อนข้างแบบมีแบบว่าดีไซน์เป็นของตัวเองอะเนาะแล้วก็เข้ามาก็คือด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะเธอในห้องน้ำก็ต้องถ่ายรูปได้นะจ๊ะพูดเป็นเล่นแล้วก็ถัดจากตรงนี้นะคะทุกคนก็เป็นที่อาบน้ำนะคะก็ลองเปิดดูเข้าไปก็คือจะเป็นทั้ง ฝักบัวแล้วก็อ่างเลยนะคะและแน่นอนเขาก็มี ความบังเนาะไม่ให้โป๊นั่นเองนะคะ พอถัดจากตู้เสื้อผ้าแล้วก็ห้องน้ำแล้วนะทุกคน แล้วก็แน่นอนก็ต้องมาเจอกับเตียงนอนนะ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ คุณพ่อก็ลงไปนอนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เราลองมาดูเตียงเขานะ ก็ค่อนข้างเด้งนุ่มพอสมควรเลย และแน่นอนมีตรงนี้ด้วยนะเขาเรียกว่าโต๊ะหัวเตียงใช่ไหมนาฬิกาปลุกตามปกติเลย ปลายเตียงนะทุกคน ก็จะเป็นทีวีที่เขาดีไซน์ออกมาเป็นแบบนี้นะ ถัดไปเลยนะ ตรงนู้นก็จะ เรียกว่าเป็นมินิบาร์เนาะมินิบาร์ตู้เย็น อะไรเอ่ยต่างๆนะคะ ทุกคนก็อันนี้เท่าที่สังเกตก็มีเครื่องชงกาแฟให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็น้ำที่เขาแถมมาให้ แล้วก็ถัดมาข้างๆเนี่ยแน่นอนก็คงจะเป็นตู้เย็นแหละ เป็นอะไรไปไม่ได้เลย นี่ มีความแบบ เดี๋ยวเราค่อยมาแช่น้ำแล้วกันเนาะ แล้วก็ไหนลองเช็คดูซิ โอเค เขาก็มีแก้วให้สารพัดแบบเลยนะ ตามความต้องการที่เราอยากจะใช้งาน แล้วก็แก้วอีกเช่นเคย กาน้ำอะไรพวกนี้เนาะ อันนี้น่าจะเป็นชาแหละ ทุกคน เดี๋ยวเราลองมาดูอันนี้ด้วย ซึ่งออกมาได้ไหม ได้ แต่ไม่มีอะไรเนาะ ก็น่าจะเป็นที่วางธรรมดาทั่วไป แล้วก็ถัดจากตรงนี้นะทุกคน อันนี้ลืมปิดนะ ถัดจากตรงนี้นะ ก็แน่นอนเป็นที่นั่งนะ เป็นเบาะ แบบน่ารักเลยนะคะ และนี่นะทุกคนคือการจองแบบ3คนแบบเสริมเตียงเนาะ เมื่อสักครู่เขาก็เพิ่งเอาเตียงเสริม มากางให้นะคะทุกคน มันเลยห้องก็จะ ประมาณนี้นะคะ เวลาเสริมเตียงขึ้นมาแล้วเนาะ และความพิเศษมากกว่านั้นนะทุกคน ในห้องที่การจองมานะคะ เรามาดูตรงระเบียงกันว่ามันพิเศษยังไง การจองแบบว่าติดสระมาเลยค่ะ ก็คือสามารถลงไปเล่นน้ำสระว่ายน้ำจากทางระเบียงหอ เอ้ยไม่ใช่ ระเบียงห้องสิ ได้เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้หาที่ออกก่อนว่าออกไปยังไงเนาะ ก็ออกมาแล้วนะคะ จากประตูตรงนี้เขาก็มีเก้าอี้อย่างนี้ให้เรามา1ตัวนะคะ และแน่นอน เราสามารถลงไปเล่นได้เลยนะคะ จากระเบียงห้องเนาะ ลงไปเล่นได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปอ้อมอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวเราลองมาดูบรรยากาศหน่อย สระว่ายน้ำ เงียบๆ แล้วก็มีแน่นอนมีที่นั่งตากแดด อาบแดดให้ด้วยแน่นอนขาดไม่ได้เนาะ อีกหนึ่งอย่างที่กานต์เพิ่งเห็นนะทุกคน เขามีคุกกี้วางไว้ให้เรากินด้วยแหละ ก็คิดว่าน่าจะฟรีแหละ โอเคทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวกานต์จะพาทุกคนมาดูฟิตเนสของโรงแรมนี้นะ ก็ออกมาจากลิฟต์แล้วนะคะ มาถึงก็จะเจอสนามมวยเลยนะคะ แล้วก็มี สายอันนี้ให้ด้วยเด้อ โอเคทุกคนเราก็ได้ไปสำรวจฟิตเนสแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ขอตัวไปพักผ่อนก่อนเนาะเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เช้าจะพาทุกคนไปดูอาหารเช้าของโรงแรมนี้กันว่าจะเป็นยังไงนะคะยังไงก็ ไปพักผ่อนละเดี๋ยวเจอกันตอนเช้า สวัสดีตอนเช้านะทุกคน ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ8โมงแล้วแหละ ตามสัญญาที่เคยได้พูดเอาไว้นะว่าจะพาทุกคนไปกินอาหารเช้าของโรงแรมนี้กันในยังไงพาไปดูนะคะว่า โรงแรมอาหารเช้าโรงแรมนี้เป็นยังไง อันนี้คืออันที่เราสั่งมานะทุกคนซึ่งก็สั่งได้ไม่อั้นนั่นแหละ แล้วก็อันนี้น้ำ อันนี้ก็เหมือนกันนะที่สั่งมา ซึ่งเขาก็สั่งได้ไม่อั้นเหมือนกันเลย กลับมาจากการกินอาหารเช้านะทุกคน อาหารเช้าที่นี่นี่คือแบบ เลิศเวอร์ ก็คือแบบมีครบทุกอย่างเลยนะ แล้วก็อร่อยทุกอย่างด้วย แล้วก็นี่ก็เป็นการรีวิวโรงแรม อินดิโก้ภูเก็ตป่าตองเนาะโดยรวมเนี่ยที่นี่เนี่ยการตกแต่งของเขาเนี่ยค่อนข้างมีเอกลักษณ์พอสมควรเลยนะ แล้วก็ค่อนข้างแตกต่างจากโรงแรมอื่นๆด้วยนะทุกคนซึ่งกานต์ก็ค่อนข้างชอบนะ เพราะว่ามันแปลกใหม่มากๆด้วยนะคะ อาหารเช้าที่อย่างที่บอกไปเมื่อกี้คือเลิศมากนะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะสำหรับการรีวิวในครั้งนี้เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กานต์ด้วย ก็ไปละ บ๊ายบาย